อัสสลามุอะลัยกุมครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนมาเดินตลาดเราะมะฎอนที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ชาร้อนชาเย็นศูนย์กลางมาได้เลยนะ ร้อน 20 เย็น 30นี่นะครับ ร้านโรตีมัตตบะ เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์เนื้อ 40 บาทกรอกอีสานก็มีเหมือนกันนะครับหมี่เกี๊ยวเนื้อแดงชุดละ 50 บาทนะ ไก่ย่างเนื้อทองนะครับ4ไม้ 50 นะ เนื้อฉ่ำๆเลยนะยำปลาดุกฟู ขนมจีบ เกี๊ยวทอดซาลาเปานะครับ เกี๊ยวซ่าก็มี อันนี้สลัดแขกเพียบเลยนะ ร้านชาปากีนะครับ โอ้ นี่ครับปลาบูดูหากินยากแล้วนะ กล่องละ 50 บาทนะครับ ไม่ค่อยมีคนทำเนอะมาเนาะครับ ร้านกะหรี่ปั๊บทำสดเลยนะ นี่ขายทุกวันไหมครับมะ มาขายทุกวันเลย นี่กะหรี่ปั๊บชิ้นละ 10 บาทนะครับ มาลองได้ มีเลี้ยงละสินอดเหมือนกันนะครับ กินเป็นอินทผลัมน้ำเปล่าแล้วก็ไปละหมาดมักริบก่อนนะ แล้วก็ค่อยลงมากินข้าว ซึ่งเขาจะแยกฝั่งด้วยนะ อันนี้ดีมากๆเลย อันนี้คือฝั่งผู้ชายนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งผู้หญิงนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ไม่ถ่ายเลย ครับอันนี้บรรยากาศการเตรียมละหมาดมักริบนะ หลังจากที่ละหมาดมักริบเรียบร้อยเขาก็จะมีเลี้ยงอาหารนะครับ แล้วพี่น้องที่มานี่คือแบบเยอะมาก เดี๋ยวให้ดู แล้วคือมีแบบนี้ทุกวันเลยนะน่ารักมากว่าเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อน แล้วก็คลิปหน้าจะพาไปตะลุยตลาดเราะมะฎอนที่ไหนต่อ ฝากติดตามด้วยครับ